ใจศรัทธาเป็นผู้แสวงบุญเรียนเชิญนะนี่มารวมบุญด้วยกุศลด้วยเป็นเจ้าภาพเนาะ เออนะหนึ่งถุงก็หนึ่งร้อยหนึ่งถังสองร้อยอะไรกระสอบกระสอบที่ กระสอบแรกเชิญเจ้าภาพ นะ อ๋อแรกแรกต้องไปแลกจุดจุดนู้นเปิดจากธนาคารเปิดจากคาตรงหลังคาตรงป้อมตรงป้อมข้างร้านข้างเนี่ยนะเออเอาเชิญเชิญนะพี่น้องจ๋า เออมารับดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับแล้วเราก็ลงไปข้างล่างจุดที่หนึ่งจุดที่สองถูผ้าจุดที่สามต่อแบงค์แล้วเข้ามาทำบุญขึ้นเขาเออโดยการถวายข้าวสารทำบุญลงทานบุญนี้บุญแค่เนี่ยรู้จ๋าไปข้างล่างก่อนเนาะเดี๋ยวไปไหว้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวขาขึ้นแล้วมันรีบถือที่ทรายเลยครับเราไม่ต้องหยิบถือลงไปนะครับอ้าวเชิญนะพี่น้องเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญตรงนี้กันเลยค่ะนะมาต่อแถวครับต่อแถวซ้ายมือเลยเออนะถ้ามาตรงนี้หยิบตรงนี้เลยสามอย่างนะอีกสามอย่างเลยทุนมาเอาแหละทีนี้เป็นบุญข้าวบุญน้ำบ้างนะบุญข้าวบุญน้ำบุญน้ำก่อนจะขึ้นเขาเอาพี่น้องรับดอกไม้ธูปเทียนเรมงคลขึ้นเขาโชคดีทุกคน อ้าวเชิญเชิญนะเจ้าค่ะ ทำหนึ่ง
ด้านหน้ายังว่างอยู่นะครับ
หนึ่งถุง หนึ่งถุงหนึ่งร้อยหนึ่ง
เดินมาฮะจะเห็นรถ
ชื่อเขียนนามสกุลเขียนชื่อเป็นทุนเขียนสกุลเป็นกำไร แล้วจะได้บันทึกแล้วจารึกเอาไว้ว่าอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าทางเดินเมตตานี่แหละปีนี้จัดให้ท่าน จัด
คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเรา เราทำบุญไม่อธิษฐานไม่คือเราก็ไม่ตั้งใจนะขอซึ่งบารมี นะ ยกกับพุทธองค์นี้ นะสร้างบารมีปีอสงไขยแสนมหากัป นะอาจจะเป็นแม่แก้วจะเป็นต่อเงินต่อทอง นะจะเป็นสาริกาเรียกทรัพย์ อาจจะเพิ่มก็ได้นะ <laughs> เนาะ เป็นการสมนาเนาะสมนาบุญคุณให้กับนักบุญ เราเจอแล้วนะจะบอกว่า นะที่เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน <laughs> อาจจะไปทางขวาง นะไม่มีตัวไหน
ทองนะครับเจ้าค่ะ นะครับเข้ามาเลยครับทั้งสามท่านนะครับเตรียมเครื่องสักการะเจ้าค่ะ
ขอให้มีแต่ความสุข ความดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ถือว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐนะ เพราะฉะนั้นเตรียมไว้ในกระพุ้งมือนะจ๊ะ
สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อย่างเนี้ย โอกาสที่ได้มารักษาศีลด้วยในขณะที่ในช่วงงานประเพณี นมัสการรอยพระพุทธบาท